สวัสดีค่ะโลมาพาชิมค่ะ วันนี้นะคะโลมาพาชิมก็จะพาชิมเมนูขนมชั้นแฟนซี เราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ 250 กรัม น้ำสะอาด 140 กรัม กะทิทวีรส 140 กรัมค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ คนจนน้ำตาลละลายเข้ากันเป็นน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็นำไปตั้งพักไว้ค่ะนำหม้อซึ้งไปตั้งไฟนะคะ ใส่ใบเตยลงไป 4-5 ใบค่ะนำภาชนะสำหรับเป็นพิมพ์ใส่ลงไปนะคะ ตั้งไฟแบบไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันค่ะ ใส่แป้งมัน 120 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 40 กรัม แป้งข้าวเจ้า 20 กรัมค่ะ ร่อนแป้งให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ใส่กะทิทวีรสลงมา นวดจนเนื้อแป้งละลายเข้ากันดีนะคะกะทิที่ใส่เนี่ยปริมาณ 250 กรัมค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำเชื่อมอุ่นๆ ที่เตรียมไว้ลงมาได้เลยค่ะ กรองแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะนำแป้งที่ได้เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนำน้ำอัญชัน น้ำบีทรูท น้ำดอกเก๊กฮวย น้ำใบเตย แล้วก็น้ำแป้ง อย่างละ 10 กรัมค่ะ ผสมแป้งมันถ้วยละ 2.5 กรัมค่ะ แล้วก็นำไปใส่แป้งที่แบ่งไว้ทั้ง 5 ส่วนนะคะนำแป้งที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ เทลงในพิมพ์ทั้งๆที่ยังร้อนอยู่ค่ะ ปริมาณ 30 กรัม แล้วก็นำไปนึ่ง 5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งสีอื่นๆ ลงไปอีกตามใจชอบเลยค่ะ นึ่งต่อ 6 นาทีค่ะ แล้วก็พักขนมชั้นให้เย็นตัวค่ะ หลังจากนั้นก็ลอกออกจากพิมพ์ ตัดด้านข้างออกทั้งสองข้างนะคะ ม้วนให้เป็นโลค่ะ ใช้ไม้ป๊อปเสียบเข้าไปที่ขนมชั้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กะทิ 100% ทวีรสทวีความอร่อยให้อาหารคาวหวานจาก TVA ในกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรม TVI.Thaveevong และพบเมนูใหม่ๆกับโลมาพาชิมได้ที่แฟนเพจ Facebook TVI.Thaveevong นะคะ วันนี้โลมาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ